สวัสดีครับ วันนี้มีภารกิจตัดหญ้า ผมก็เลยไปซื้อใบตัดหญ้ามาใหม่ อันนี้เป็นยี่ห้อ sakuraya นะครับ เห็นทางร้านเขาบอกว่าทน แล้วก็คมด้วย อันนี้เป็นใบตัดหญ้า 16 นิ้ว ผมซื้อมาในราคา 200 บาท อันนี้เป็นใบตัดหญ้าแถมมาจากเครื่องตัดหญ้ามารุยาม่าครับ ที่เขาเรียกว่าไอ ใบตัดหญ้าแบบ มะละกอ ผมเอาไปตัดหญ้าแล้ว มันสั้น ผมว่ามันกินหญ้าไม่ค่อยเยอะ ไอตัวนี้ ที่แถมมาจากเครื่องตัดหญ้ามารุยาม่าก็ประมาณ 12 นิ้ว ความยาวนะครับ ถามว่าคมไหมคม แล้วก็แข็งแรง แต่ว่า ผมมองว่ามันสั้นไปมันกินหญ้าไม่ค่อยเยอะ ผมก็เลยไปซื้อมาใหม่ มาทดลองใช้ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า นี่ครับถอดอันเก่าออก ใส่อันใหม่ที่ซื้อมา วันนี้จะตัดหญ้าสวนทุเรียน หญ้าเริ่มยาวแล้ว นี่ครับเปรียบเทียบกัน2อันนะครับ ดูความยาว ของอันที่ซื้อมาใหม่ครับ ของที่แถมมาจากเครื่องตัดหญ้า 12 นิ้วที่ซื้อมาใหม่ 16 นิ้ว นี่นะครับ ทางร้านเขาบอกว่าของดีเกรดดี ทางร้านบอกว่าเป็น เกรดญี่ปุ่นครับ ก็เลยลอง ใบนี้ซื้อมา 200 บาท แล้วก็ใส่ใบ เวลาขันเข้าหมุนไปทางซ้ายมือเรานะครับขันออกก็หมุนไปทางขวามือ มันจะกลับกัน ที่ผมเปลี่ยนเพราะว่าใบตัดหญ้าที่แถมมามันสั้นไปนะครับ นี่ลองใบยาว เราเติมน้ำมันก็ ทดลองกันเลยว่าใช้ดีหรือเปล่า เติมน้ำมันเหมือนเดิมครับอัตราส่วน25:1ทีเดียวติดเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดลองตัดกันเลยว่าจะ ดีจริงหรือเปล่า ไป สัมผัสแรกที่ใช้ คมมากครับ แล้วก็กินหญ้าได้เยอะ ดีกว่าอันเก่าที่แถมมาเยอะเลย อันนั้นตัดหญ้ากินหญ้าได้น้อยมากนะครับ ตัดช้ากว่า ใบตัดหญ้ายี่ห้อนี้มี18นิ้วก็มีนะครับแต่ผมมองว่ามันยาวไป ผมว่า16นิ้วนี่กำลัง ตัดสนุกกำลังใช้งานได้ดีเลยนะครับ คมมากครับ ผมมองว่า ถ้าเราเจอหญ้าที่ยาวกว่านี้สูงกว่านี้ผมว่าตัดหญ้าได้สบายเลยนะครับ บวกกับเครื่องแรงๆของตัวนี้แล้วกับใบคมๆนี่หญ้าหนากว่านี้ก็สบาย ช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ช่วงหน้าฝนนี่ ตัดบ่อยมาก ตัดไปเดี๋ยวก็ยาว ตัดไปเดี๋ยวก็ยาว ถ้าให้เปรียบเทียบกับตัวเก่าที่แถมมาจากเครื่องตัดหญ้า ผมว่าความคมนี่พอๆกัน แต่ว่า ตัวใบตัดที่ซื้อมาใหม่ ผมว่ามันกินหญ้าได้เยอะกว่า ตัดได้ไวกว่า ส่วนตัวที่แถมมา ผมว่าตัดช้ามากครับ คลิปนี้ก็เป็นการทดลอง ใบมีดตัดหญ้าใหม่ ผมว่าโอเคเลย ใช้ได้เลยครับ ส่วนวันนี้ผมก็คงตัดหญ้าอีก นานเป็นชั่วโมงกว่าจะเสร็จ ขอสรุปใบตัดหญ้าใบนี้เลยครับ ผมว่า ตัดโอเค ตัดไว ตัดสนุก ส่วนคลิปนี้ มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชม